สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะต้องตาก็จะมาแนะนำนะคะฟิลเลอร์นูรามิดไลท์ที่ต้องตานะคะฉีดปาก ฉีดตา dolly eye นะคะ แล้วก็พวกเติมเต็มร่องแก้มนะคะ ก็จะมาแนะนำนะคะว่าเราใช้ตัวไหนกันบ้าง เพราะว่าลูกค้าก็อยากจะรู้ว่าเราฉีดตัวไหน ก็คือต้องตาใช้ตัวนี้เลยนะคะนูรามิดไลท์นะคะ ตัวนี้จะเป็นของเกาหลีนะ แต่ว่านุ่มมากๆเลยนะคะ เมื่อฉีดไปแล้วจะรู้สึกว่ามันกลืนกับผิวเราจริงๆนะคะ ตัวนี้นะคะก็เป็นของเกาหลีนะ ถ้าใครสนใจนะคะก็ทักถามได้ ส่วนตัวต่อไปก็จะมาแนะนำนะคะนูรามิดดีฟนะคะ ตัวนี้จะเป็นอย.ไทยนะคะ ก็คือตัวนี้นะคะสามารถเช็คสแกนเลขที่แท็กได้ว่าเราสั่งมาจากที่ไหนแล้วก็รู้ว่ามันเป็นของแท้แน่นอนนะคะ เพราะว่าเรามีบาร์โค้ดให้สแกนนะคะ จะได้รู้ว่าแท้ไม่แท้นะคะ เราขายจริงไม่จกตาแน่นอน ตัวนี้ก็จะเติมพวกเติมเต็มหน้าอิ่มฟูนะคะ อย่างเช่นหน้าผากขมับแก้ม หรือว่าปากก็เติมได้นะคะ เพราะว่าฟูอิ่มมากๆเลย ตัวต่อไปนะคะก็จะมาแนะนำนะคะ เป็นของเกาหลีนะ ตัวนี้ก็จะดีมากๆนะคะ เพราะว่าเขาสามารถเช็คได้รู้ว่ามาจากที่ไหนนะคะ มีที่สแกนให้รู้เลยว่ามันมาจากที่เกาหลีจริงๆ ตัวนี้นะคะฟาเบเน่นะคะ ก็จะมีหลายสูตรนะ ก็จะเป็น 101 102 103 นี่นะคะ เติมเต็มส่วนต่างๆนะคะ บนใบหน้าอิ่มฟูนะคะ นี่ ถ้าใครสนใจนะคะ อยากจะเติมเต็มหน้าให้อิ่มฟูเด้งแบบนี้นะคะ ก็สามารถสอบถามเข้ามาได้นะคะ เรามีคลินิกนะคะ บริการที่กรุงเทพด้วยนะคะ เป็นหมอแท้ๆเลยนะคะ ไม่ต้องห่วงว่าเราจะทำการขายของปลอมนะคะ เพราะว่าขายมานานมากกว่า 3 ปีค่ะ อยู่วงการนะคะ เกี่ยวกับคลินิกศัลยกรรมนะคะ ก็สอบถามเข้ามาได้นะ ใครที่อยากสวยๆหน้าใสๆปิ๊งๆแบบนี้นะ